เจ็บเพิ่มเหรอ เนื้อน่ะมันเป็นสีเขียวแล้วมันเป็นเนื้อเสียแล้วน่ะ ไหนมาดูหน้าหน่อยดิคิดถึง ดูนี่ดูใครคิดถึงนี่บ่นสุดทางให้พาไปหาน้องมาก่อนไปได้ยังไงเขาติดเชื้ออยู่มืออย่าไปจับปาก
ไม่ให้เด็กเข้า
อะ
เขาไม่ให้เด็กเข้า
อ่ะบอกกับลูกดินี่อยู่กับยายทั้งอาทิตย์ โอเค มีคนมา มีหมอมา หมอมาเปลี่ยนผ้า หายไวๆกลับบ้านลูกโอ้ย
มาม่า
ฮะ
มาม่า
โอป้าไง
ให้โอป้าทำเค้กกันนี่
โอป้าเป็นคนสอนโอป้าก็ต้องทำสีกัน
โอเคโอเคสรุปว่าจะได้ตัดเนื้อเหรอ โอ้ยก็เหลือแค่เนื้อน้อยๆนะโอ้เขาจะตัด
หนังไม่ใช่เนื้อ
ตัดหนังที่ว่าเขียวๆม่วงๆอะนะ
เนี่ย
โอ้โหหน้ามันอืดน้ำเกลือวะน่ะ
โอ้โหบวม
โอ้ยเขาตัดนิ้วทิ้งอะทีเนี้ย
ทุกโรงพยาบาลเลือกสีให้เขา
เอาเท่มากเลยลูกอย่าไปบ่อยมันไม่ดีรู้ป่ะ
ไหนคือโอ้ตัวยายดิ
หายไวนะลูกอย่าหัดดื้อหลาย
ถ้าหมอสีใส่ชุดสีฟ้ามาไม่เอาไม่ชอบแต่ถ้าพยาบาลสีขาวเอา
เอา <laughs> เลือกอีก
หมอสีฟ้ามาทีไรทำเจ็บไง
รู้เหรอว่าใครทำเจ็บอ่ะเหรอลูกโอ้แล้วเขาตัดหนังนี่เขาใช้ยาชาไหมน่ะเออ
ใช้แล้วทาอยู่นี่ไง
อันนี้ตัดแล้วเหรอตัดแล้วเหรอ
ยังทายาชาอยู่
โอ้โอเคหายไวๆลูกโอ้เจ็บจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บยายกันจุ๊บยายกันโอ้นั่งฉันอ่ะจุ๊บกันสุดจุ๊บกัน
เอ้ยพี่ดา
Love you
พี่ดา
Love you
พี่ดา
Love you Love you ยะอายารักยายไหมลูกโดนตัดหนังเขียวทิ้งเนี่ยอยากหยิกหัวพ่อหัวแม่นั่นน่ะ
พี่ดา
เนอะ
พี่ดาไหนพี่ดาอยู่ไหน
เออคิดถึงพี่ดาครับนะวันนี้ให้ยาอยู่
เดี๋ยวจะได้ดมยาเมา
ก่อนที่จะตัดหนังอะนะมันอักเสบยังไม่ดีขึ้นหรือหมอว่าดีขึ้นหรือยัง
เพราะมันบวมลงข้างล่างเลย
โอ้ยลูกเอ้ยทำยังไง
พี่
ทำยังไงสวน
พี่พี่
ไปแล้ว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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้โหบ๊ายบายเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน